สวัสดีครับ วันนี้นะครับบอมก็จะมานำเสนอ vivo V สามสิบ Pro นะครับ โทรศัพท์ตัวนี้นะครับผมเป็นซีรีส์กลางของตัว vivo นะครับผมและที่สำคัญเนี่ยยัง collab กับ ZEISS ด้วยนะครับผมในการถ่ายภาพ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมเป็นสีขาวครับเป็นขาวตัว Shell White นะครับผมเหมือนกับเปลือกหอยตอนที่เวลาเราไปทะเลเลยนะครับ ด้านหลังตรงฝาเนี่ยจะเป็นแบบว่าประกายระยิบระยับด้านหลังนะครับผมก็จะมีแบบ texture นะครับผมให้ดูแบบสีสันดูน่าเล่นนะครับผมสวยงามมากครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมสามารถใส่ซิมได้สองซิมเลยนะครับผมและรอบๆตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับ ดีไซน์เนี่ยสีสันสวยงามแน่นอนเลยนะครับผมรอบๆตัวเครื่องครับ เรามาดูกันในส่วนของตัวกล้องนะครับผมด้านหลังทั้งสามตัวเนี่ยจะมาพร้อมกันอยู่ที่ห้าสิบล้านพิกเซลนะครับผมไม่ว่าจะเป็น main หลักนะครับผมค่า F จะอยู่ที่ หนึ่งทับหนึ่งจุดสี่เก้า บวก โอ ไอ เอส กันสั่นนะครับ ต่อมาจะเป็นที่กล้อง Portrait นะครับผมอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับผมสำหรับการถ่ายบุคคล และกล้องตัว Wide Angle ครับสามารถถ่ายได้กว้างสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา และระยะไมโครเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรครับหลังมาพร้อมกับ Aura Light นะครับผมทำให้ถ่ายภาพได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเก็บรายละเอียดและแสงได้อย่างครบถ้วนนะครับหน้าจอของตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับและความบางของเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ห้า มิลลิเมตรนะครับผมกล้องหน้าครับมาพร้อมกับความชัดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผมและในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ Refresh Rate ครับผมสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับและที่สำคัญนะครับผมให้ค่าความสว่างสูงสุดถึง สองพันแปดร้อย nit กันเลยทีเดียวเครื่องตัวนี้นะครับผมจะใช้ระบบปฏิบัติการ Funtouch โอ เอส สิบสี่ นะครับล่าสุดเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู นะครับผม Dimensity แปดพันสองร้อย นะครับความเร็วอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมเป็น Octa Core ครับตัวแรมนะครับผมให้มาเป็น สิบสอง บวก สิบสอง นะครับแล้วก็ Storage ของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหนึ่งสอง ครับจะสังเกตได้ว่าในการถูๆไถๆของตัวหน้าจอนะครับผมไหลลื่นมากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมต่อมาเราไปในส่วนของตัวกล้องกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของตัวโหมดตัวกล้องเนี่ยในการถ่ายภาพนะครับผมอ่ะผมก็จะเลือกสลับเป็นในส่วนของตัวกล้องหลังนะครับเราสามารถถ่ายได้ทั้งหมดสี่แบบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ หรือ ศูนย์จุดหก นะครับผมในการถ่าย Ultra Wide นะครับอันนี้เราสามารถซูมได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เท่ากันเลยทีเดียวนะครับผมในการซูมเข้าไปด้านในนะครับและถอยออกเนี่ยก็กว้างมากๆนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา ในการถ่ายภาพนะครับผมสามารถเลือกหรือปรับเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้นะครับผมสามารถ custom filter ได้ตามใจชอบนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยสามารถเลือกอัตราส่วนในการถ่ายภาพได้นะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า หรือเต็มจอครับในการตั้งเวลาครับผมสามารถตั้งได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น สาม วิ ห้า วิ หรือ สิบ วินะครับและที่สำคัญเนี่ยในการถ่ายภาพทุกครั้งเนี่ยเราสามารถเลือกหรือออกแบบในส่วนของตัวลายน้ำได้ด้วยนะครับผมจะได้มีเอกลักษณ์เป็นของเราเองนะครับในการถ่ายภาพครับจะได้รู้ว่าภาพนี้เราเป็นคนถ่ายครับผม สามารถสร้างตาราง เก้า ช่องนะครับผมหรือเลือกฟังก์ชันในการถ่ายย้อนแสงเนี่ยทางกล้องตัวนี้นะครับผมก็มีลูกเล่นมาให้เราเล่นเนี่ยเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผมในการ custom หรือการออกแบบในการถ่ายภาพครับผมต่อมาครับไปในส่วนของการถ่ายภาพบุคคลบ้างนะครับผมเราสามารถเลือกฟิลเตอร์ต่างๆได้ด้วยนะครับผมมีฟิลเตอร์ให้เราเลือกเนี่ยหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับผมให้เรา custom และที่สำคัญเนี่ยเรายังสามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวใบหน้าได้ด้วยนะครับผมเป็นในส่วนของตัวโหมด Beauty นะครับไม่ว่าจะเป็นปรับผิวหรือปรับกรามนะครับปรับส่วนต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในการถ่ายกลางคืนนะครับผมก็จะเหมือนการถ่ายปกติทั่วไปเลยนะครับและก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับผมและในการถ่ายกลางคืนที่ดีที่สุดนะครับผมแนะนำว่าให้มีขาตั้งกล้องครับผมจะได้นิ่งๆนะครับเวลาที่เราจะถ่ายภาพนะครับต่อมาครับผมไปในส่วนของตัววิดีโอกันบ้างดีกว่านะครับตัววิดีโอเนี่ยเราสามารถบันทึกได้สูงสุดถึง โฟร์ เค นะครับผม หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับผมสามารถบันทึกและเก็บรายละเอียดได้อย่างครบถ้วนนะครับผมทั้งคู่เลยครับต่อมานะครับผมไปในหมวดเพิ่มเติมนะครับเราก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมอีกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเป็นแบบวิดีโอระยะสั้นนะครับผมในการที่ว่าเราชอบเล่นโซเชียลนะครับหรือว่า TikTok ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะมีไกด์และแนะนำท่าทางต่างๆหรือออกแบบในส่วนของตัวโทนได้ด้วยครับฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับผมก็จะมีในการเก็บรายละเอียดสูงสุดนะครับในการถ่ายภาพหรือการถ่ายพาโนรามาการถ่ายเอกสารถ่าย slow motion time-lapse นะครับผม supermoon นะครับผมหรือโหมด Pro นะครับคือมีฟังก์ชันแต่ละอย่างเนี่ยให้เลือกลูกเล่นเยอะแยะไปหมดเลยละครับและใครที่ชอบถ่ายกล้องอย่าง ดี เอส แอล อาร์ นะครับผมชอบ custom เนี่ยอันเนี้ยเราก็สามารถเลือกในส่วนของตัวแสงหรือ speed shutter ได้ต่อมาครับผมเราสามารถปรับโทนต่างๆได้ตามใจชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นสดใสมีมิติหรือแบบไซส์นะครับผมเราก็มีในส่วนของตัวฟังก์ชันและก็ลูกเล่นเนี่ยให้เลือกแบบหลากหลายรูปแบบมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผมในการ custom นะครับและที่สำคัญนะครับผมเราก็มาเลือกในส่วนของตัวลูกเล่นต่างๆด้านล่างได้นะครับและก็เราจะลืมไม่ได้นะครับผมเอกลักษณ์สุดท้ายในการถ่ายภาพของเรานะครับผมกับ Aurora Light นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับผมในการถ่ายภาพในที่แสงน้อยหรือการถ่ายภาพเวลากลางคืนนะครับเราก็ต้องมีตัวช่วยตัวนี้นะครับผมอย่าง Aura Light ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับผมก็จะเป็นการ setting ในการเปิดในส่วนของตัวแสงขึ้นมานะครับผมในการถ่ายภาพครับจะมีไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับผมจะช่วยให้เพิ่มความสว่างในการถ่ายภาพนะครับเมื่อเวลาเราอยู่ที่เวลาแสงน้อยหรือเวลาเราอยู่เวลากลางคืนนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยังสามารถปรับค่าความสว่างของตัวภาพได้ด้วยนะครับผม ว่าเราจะเลือกไฟมากไฟน้อยนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกหรือออกแบบ custom ได้ครับ ในการเปิด Aura Light นะครับผมเราสามารถเปิดได้ง่ายๆนะครับ ไปที่ตรงฟังก์ชันของตัวแฟลชนะครับผม และเราก็ไปเลือกเปิดในส่วนของตัว Aura Light นะครับ เราสามารถปรับโทนสีของตัวแสงได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโทนอุ่นนะครับ ที่จะเป็นสีออกแนวสีออกส้มๆนะครับผมหรือจะเป็นโทนสว่างสุดนะครับผมก็จะเป็นโทนสีออกแบบขาวๆนะครับผมทำให้เราเนี่ยเก็บรายละเอียดของภาพได้อย่างครบถ้วนครับ ต่อมานะครับผมไปดูในส่วนของเรื่องการดูวิดีโอบนออนไลน์ดีกว่านะครับผมผมก็จะเปิดในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน YouTube ขึ้นมานะครับผมในการ test วิดีโอของผมเนี่ยผมก็จะ search คำว่า โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับผมหรือว่า โฟร์ เค เอช ดี อาร์ นะครับในการดูวิดีโอเนี่ยผมก็จะเลือกวิดีโอมาวิดีโอนึงนะครับผมในการดูนะครับผมแล้วก็เลือกเปิดเต็มจอนะครับผมขยายใหญ่สุดนะครับต่อมาเนี่ยผมก็จะเลือกในส่วนของตัว Setting นะครับผมแล้วก็เลือกความชัดที่สูงสุดเลยนะครับว่าวิดีโอนี้สามารถดูได้เท่าไหร่กับเครื่องนี้นะครับผมเขาสามารถดูได้สูงสุดถึง โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส กันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นการฉายภาพแบบ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมถ้าดูผ่านจอภาพอาจจะไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมจะบอกว่าตรงๆว่าดูตัวจริงเนี่ยสวยมากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ดื่มด่ำได้อย่างเต็มอรรถรสนะครับผมเหมือนกับเราเนี่ยไปอยู่ในเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นจริงๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวจอภาพเนี่ยที่ให้ความสว่างของตัวแสงเนี่ยมาสูงสุดถึง สองพันแปดร้อย นิตนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยระบบเสียงของตัวเครื่องนะครับผมก็สมจริงมากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมในการชมเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยทีเดียวเลยครับ ต่อมามาลองกับฟังก์ชันการเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับผมผมก็จะลอง test ตัว อาร์ โอ วี ครับสังเกตที่จอไหมครับผมเมื่อกี้ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมของตัวเครื่องครับผมในการเปิดโหมดการเล่นเกมนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว Ultra Game Mode นะครับก็จะเป็นการปรับสมดุลของตัวเครื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู และก็ตัว จี พี ยู ครับผมในการพร้อมที่จะทำงานในการเล่นเกมครับอ่าโอเคครับผมผมก็ลองเปิดเกมในส่วนของตัวเกม อาร์ โอ วี ขึ้นมานะครับผมและมาดูในส่วนของตัวโหมดเล่นเกมที่เราเลื่อนทางด้านซ้ายนะครับผมผมก็จะเลือกเป็น Boost Mode นะครับก็จะสังเกตว่าตัว ซี พี ยู นะครับผมและ จี พี ยู เนี่ยจะเป็นการพร้อมทำงานที่สูงสุดเลยนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน e-sport นะครับผมปฏิเสธสายนะครับหรืออัดวิดีโอหน้าจอเนี่ยอันนี้ฟังก์ชันต่างๆนะครับผมเป็นฟังก์ชันที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมเลยทีเดียวนะครับผมก็มีฟังก์ชันให้เราเล่นเนี่ยหลากหลายรูปแบบกันเลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในตัวเกมนะครับเข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะผมก็ไม่ได้เข้านานนะครับต้องกดรับรางวัลนิดนึงนะครับอันนี้ผมจะปรับทุกอย่างสูงสุดทั้งหมดเลยนะครับผมของตัวเกมนะครับผมแล้วก็เข้าไปทำการทดสอบฮีโร่นะครับก็จะเลือก Boost Mode ไว้นะครับและสังเกต frame rate ดีๆนะครับผมตรงนี้นะครับจะขึ้นมาที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ตลอดเลยนะครับแล้วก็จะทำการลองเล่นเกมสักครู่ดูนะครับผมว่า สถานะของตัวเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการลองเล่นเกมดูครับ อ่า ตัวภาพนะครับผมสีสันเนี่ยสวยงามมากๆเลยครับสมจริงมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเมฆหมอกต่างๆหรือแสงต่างๆนะครับหรือว่าใบหญ้าเนี่ยอันเนี้ยเหมือนจริงมากๆเลยครับผมในการเล่นเกมนะครับอ่าผมก็จะลองกดดูนะครับผม จังหวะเนี่ยก็ไม่ค่อยกระตุกเลยนะครับในการเล่นเกมนะครับผมและตัวเครื่องในการรับส่งของข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับผมหรือความสมดุลของตัวเครื่องเนี่ยให้ความสมดุลได้อย่างดีนะครับสังเกตว่าเครื่องเนี่ยจะไม่กระตุกเลยนะครับผมและการทำงานของอินเทอร์เน็ตเนี่ยไหลลื่นกันเลยทีเดียวนะครับอ้าวครับผมก็จะลองปรับในส่วนของตัวเลเวลตัวละครนะครับผมแล้วก็ลองเล่นดูนะครับกด skill แบบต่อเนื่องเนี่ยสังเกตว่า skill ก็ยังไหลลื่นไม่มีกระตุกเลยนะครับพอเล่นไปสักพักนะครับผมก็มาเช็คค่า ซี พี ยู ดูนะครับผมว่าเปอร์เซ็นต์ของตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมการใช้งานของตัว ซี พี ยู เนี่ยไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู หรือ จี พี ยู นะครับผมในการทำงานของตัวภาพการแสดงผลของตัวเกมนะครับผมสังเกตได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยเล่นไปนานๆเนี่ยก็ไม่ร้อนนะครับผม frame rate ก็ยังเท่าเดิมนะครับผมก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ นะครับผมไม่มีตกไปมากกว่านี้แล้วครับถึงจะเล่นเกมนานแค่ไหนนะครับผมไม่ต้องหมดห่วงเลยนะครับผมสบายมากนะครับและตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนด้วยนะครับผมจับถนัดมือมากๆเลยนะครับกับ วี สามสิบ Pro ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ โดยรวมแล้วนะครับผมโทรศัพท์ตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึง สองหมื่น เลยนะครับผมให้ประสิทธิภาพได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะครับผมหรือการถ่ายภาพการดูหนังเนี่ยทุกอย่างองค์ประกอบออกมาเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับผมครบถ้วนเลยให้ตัวเครื่องนี้เนี่ยเป็นห้าดาวกันเลยทีเดียวนะครับผมดีไซน์สีสันทุกอย่างเนี่ยสวยมากๆนะครับผมใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์นะครับผมราคาไม่เกิน สองหมื่น นะครับบอมก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผมกับ vivo วี สามสิบ Pro นะครับผมที่มาพร้อมกับหลากหลายลูกเล่นเลยนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็เข้ามาดูกันได้นะครับที่ร้าน vivo Shop ทุกสาขานะครับผมหรือช่องทางออนไลน์อื่นๆต่างๆนะครับผม